มาถึงชัวเถาแล้วค่ะ ด้านหลังเป็นประตูเมืองเก่าที่คนชอบมาถ่ายรูปกันสวยมาก อากาศก็กำลังดีเลย ถนนเส้นนี้ทั้งสองฝั่งเป็นอาคารสไตล์เก่าหลายร้อยปีร้านน้ำชา ร้านขนมแบบจีนแข เดินชิวๆได้ตลอดสายค่ะ
ที่ชัวเทตอนกลางคืนนะคะบรรยากาศคึกคักมากเดี๋ยวพาเดินตลาดกลางคืนกันค่ะไฟสวยมากเลยของกินเยอะแยะกลิ่นหอมไปหมดเดินเข้ามาต่อข้างๆนี่เงียบขึ้นเยอะเลยนะคะเหมือนคนหายกันหมดต่อเก่าสวยดีแต่ก็แอบหลอนนิดหน่อยตรงนั้นมีคนยืนอยู่หรือเปล่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเสียงอะไรอยู่ข้างหลังเฮ้ยพี่พี่จีนโอ้ยวิ่งพี่จีนหลบก่อน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะคอยคอย
อะไรอีกเนี่ยคอย
พี่ตามมาอีกแล้ว ต้องเข้าบ้านเร็วเปิดเปิดเปิดปิดอย่าเข้ามานะขอให้มันไปเถอะ
อีกแล้ว
มาหลอกไม่หยุดเลย
พอแล้ว
ฉันจะไม่หนี อีกต่อไป
วาโทโนอามะมะ
วาวาอะ
และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเสือม่า มือปราบมารแห่งสัวเถา ผู้เป็นที่รักยิ่งของคนจีนทั่วประเทศ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา